ตอนซามูไรหลงยุคกับหญิงมุกกลับใจ
เอาละ
เห็นไหม ตรงนี้จะชัดไหมเนี่ย พกตามาด้วยเหรอ
เอาละ
ที่นี่ไม่ใช่อโยธยานี่นะแล้วเรามาอยู่ที่นี่ได้เช่นไรอ่ะโอ้แกเรโร่ทำอะไรเราสับสนไปหมดแล้วโอ้ยควันอะไร ตัวอะไรเนี่ยฮะ คือตัวไหนจะเอาดาบหาย
แวบ
อ๋อต้องทำลายทวารมันอ๋อปล่อยไปแล้ว เหตุใดจึงแสบหูแสบตาแสบคอไปหมดเลยหรือว่าจะเป็นวิชาควันเป็นวิญญาณของพวกนินจา แจ้แล้วเจ้าหนูข้าขอน้ำดื่มล้างคอสักหน่อยเถอะนะ นี่มันน้ำอะไรกันเหตุใดเหมือนน้ำมันจะเข้าไประเบิดอยู่ในคอข้าเลย
เอ๊ะนี่พี่ไม่รู้จักน้ำอัดลมหรอกเหรอครับ
น้ำอารมณ์เหรอหรือว่าจะเป็นยาพิษชนิดใหม่ฮะ
ฮะ
ยาแล้วคอข้าแสบซ่านไปหมดแล้วเจ้าเด็กน้อยส่งยาถอนพิษมาให้ข้าเดี๋ยวนี้นะส่งมา
เอา แม่จ๋าช่วยด้วยมีคนบ้ามาแย่งน้ำหนู
ตายตาย เดี๋ยวเจ้าหนูเอายาถอนพิษ
แม่จ๋า
ไหนลูก
มาให้ข้ายาถอนพิษเจ้าหนูยาถอนพิษ
ว้าวว้าวว้าว ว่าไงแจ็คเหยินมาแวะด้วยกันป่ะเพื่อน
ลืมไปเจ้าซิ่งโดนน้ำท่วมจมน้ำตายไปแล้วนี่นะ
เหยียดหยามเหยียดหยามน้อยฝากไว้ก่อนเถอะถ้าฉันซ่อมเจ้าซิงได้เมื่อไหร่พวกนายเสร็จแน่เฮ้ย
เว้น
จะซ่อมของเก่าไปทำไมพี่แจ็ค
ฮะ เฮ้ย
ชายว่าหาคันใหม่ไปเลยดีกว่ามั้งฮะ
โอ้โห ยะโหวิ่งเลยวิ่งวิ่งมากอุ้ยเอ๊ะนี่มันจักรยานรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งโฆษณาเลยนี่นาว้าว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 
อ๋อ
เฮ้ย
ฉันเห็นสายตาเธอก็รู้แล้วว่าอยากได้
อ่าฮะครับ
ถ้าอยากได้แล้วก็ฉันยกให้ก็ได้จ้ะ
ระวังครับระวัง ไงจริงเหรอหญิงมุกจะยกจักรยานคันนี้ให้แจ็คจริงๆงั้นเหรอ
จริงสิหญิงแม่เคยพูดโกหกใครที่ไหนกันแล้ว
เอ้ยประจำเลยสิไม่ว่า
เจ๊
คิดดูแล้วอยู่ดีๆหญิงมุกมาให้ของฟรีแบบนี้ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆคราวนี้จะหลอกอะไรแจ็คอีกอะ
อุ้ยเปล่านะฉันไม่ได้คิดหลอกใครเลยไม่ได้มีอะไรแอบแฝงจริงๆ
จริงอะ
จะมีก็แค่
ฮะอะไรแค่อะไร
ฉันอยากจะเป็นเพื่อนกับเธอเท่านั้นแหละ
ว่าไงนะเพื่อนข้ามรุ่นเนี่ยนะ
คือ ฉันสงสารเธอหรอกนะเห็นว่ารักจักรยานมากหญิงมุกผู้มีน้ำใจเลยอยากจะช่วย
เหรอ โอ้โหหัวเราะได้ไม่มีน้ำใจไม่น่าคบไม่เอาดีกว่า
<laughs> โอ้ยไม่เอาจริงๆเหรอพี่แจ็คจักรยานคันนี้มันเจ๋งสุดๆเลยนะดูสิ
ฮะ เหรอ
เลี้ยวซิกแซกก็เจ๋งอะกระโดดยกล้อก็ขั้นเทพเลย
ว้าว เหรอ เอ้ย เหรอ
แถมยังปั่นถอยหลังได้อีกต่างหากอะ
ไอ้ สุดยอดเลย
จักรยานคันอื่นทำงี้ไม่ได้นะเนี่ย
ไม่เห็นฉันไม่เห็นอะไรทั้งนั้นจักรยานของฉันมีแค่เจ้าซิ่งคันเดียวเท่านั้นไปแล้วว้าย
ท่าทางพิษจะจางลงซะแล้วแสดงว่าภูมิคุ้มกันของเราก็แข็งแกร่งไม่ใช่เลยนะเนี่ย <laughs> ดีนะฝึกกินวาซาบิ
เจ้าในช่างหลงตัวเองคิดอะไรเพ้อเจ้อจริงๆ
ผู้ใดว่าข้าเพ้อเจ้อ เจ้านินจากล้าโผล่หัวออกมาแล้วเหรอ
มีแค่ดาบไม้เก่าๆยังคิดจะมาสู้ข้าอีกอย่างนั้นเหรอถ้างั้นต้องเจอนี่เลยวิชาคลื่นเสียงสังหาร
วิชาคลื่นเสียงสังหารก็มันไร้ค่าจริงๆแต่แค่นี้ข้าไม่ยอมแพ้หรอกเฮ้ยปุ๊บนี่ คือเสียงหายไปแล้วนินจาก็หายไปด้วย นี่มันคงใช้วิชาตัวตายตัวแทนเปลี่ยนตัวเองกับแท่นหินนี่สินะหน่อยเจ้านินจาเจ้าอยู่ที่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้นะเจ้านินจา
นี่แกเป็นใครกันเนี่ยอยู่ดีๆมาพังของคนหนึ่งเขาได้ยังไง นี่แกเป็นขโมยใช่ไหมฮะช่วยด้วยช่วยจับขโมยด้วยจ้าช่วยด้วยช่วยด้วย
เขาไม่ใช่ขโมยนะไม่ใช่เขาไม่ใช่ขโมย
รีบจับขโมยหน่อยเร็วพวกเรานี่มีหัวขโมยอยู่แถวนี้
ใช่นะก็บอกแล้วไงว่าเขาไม่ใช่ขโมยฟังกันหน่อยสิ
ไม่ได้นะ
ไม่ใช่นะ เขาไม่ใช่ขโมย
ว้ายทีวีของเจ๊ โอ้โหนี่สวรรค์จะให้ร้านฉันไม่เหลืออะไรเลยใช่ไหม โอ้โถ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 สาวน้อยผู้น่าสงสารร้านถูกน้ำท่วมพังทั้งร้านน่าสงสารจริงๆ
ไม่ต้องห่วงแล้วครับเจ๊ไฝปัญหาทุกอย่างจะหมดไปเมื่อคุณเจอชายหมิงกับหญิงมุก
หวังเฉาหมาฮั่น
ครับ ช่วยกันยกไป นี่ อะไรใหม่ เรียบร้อย เป็นไงครับ
อะไรนะที่ทำเนี่ยเพราะอยากเป็นเพื่อนกับฉันเหรอ
ใช่จ้ะพวกเรามาเป็นเพื่อนกันนะถ้าเจ๊ฝายมาเป็นเพื่อนฉันแล้วก็เจ๊ต้องการอะไรฉันจะให้หมดทุกอย่างเลย
ไม่เอาล่ะออกไปเลยนะออกไปเอาของของเธอออกไปด้วยฉันไม่ยอมถูกเธอหลอกเป็นครั้งที่สองหรอกไม่สิครั้งที่สามที่สี่ที่ห้าอีกแล้วออกไปเลยออกไป
ทำไงดีล่ะครับหญิงแม่ลงทุนง้อขนาดนี้แล้วยังไม่มีใครเชื่อเลย
เห็นทีจะเหลืออยู่วิธีเดียวเท่านั้นแล้วคุณลูกขา
โอ้ย มีอันใดกันนักกันหนานะเมืองเนี่ย แล้วนี่เราจะกลับอโยธยาได้เยี่ยงไรกันแล้วเนี่ย ดาบก็หายตายจริงๆ ฮะกระถางตก อันตราย ไม่ได้ละ โอ้ยโอ้ยเฉียด
โอ้ my god โอโมนาไอ้ยาขอบใจมากนะคะถ้าไม่ได้คุณแล้วก็ฉันต้องแย่แน่เลย
ไม่ได้นะขอรับบุรุษกับสตรีที่ยังไม่ได้แต่งงานกันจะถูกเนื้อแตะตัวกันไม่ได้นะขอรับ
ตายว่ายกรีดผู้ชายขี้อายอย่างนี้เป๊กเลยอะว้าวว้าวว้าวนี่คุณแต่งตัวอย่างนี้เป็นดารากำลังเล่นหนังอยู่ใช่ไหมคะฉันเลยกรี๊ดดาราที่สุดเลยอะ ก็ถ่ายรูปไปลง Facebook หน่อยนะคะ
อะไรบุ๊กนะเฮ้ย ไม่ได้นะครับเราจะถูกเนื้อต้องตัวกันไม่ได้นะบอกแล้วไง
ไม่ได้ฉันยังไม่ได้ขอเบอร์คุณเลยรอด้วยขอเฟซบุ๊กกัน ได้พีบีบีก็ได้ไฮไฟไอซีคิวก็ได้อย่าเพิ่งไป
คงนางคุงนะคล้ายอายามาดะเลย จะเป็นไปไรยังไงกันอายามาดะอยู่ในยุคอโยธยานี่นะ
ถ้าจะมีอะไรอีกแล้วเนี่ย
ต้องมีแน่ๆ Ladies and Gentlemen ขอเชิญพบกับชายหมิงและหญิงมุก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 
มาซ้อมเต้นแอโรบิก
สวัสดีครับผมชื่อชายหมิงวันนี้ยินดีมีเรื่องมาเสนอ
สวัสดีค่ะฉันชื่อหญิงมุกเห็นบ้านคลองพุทธไม่มีความสุขโดนน้ำท่วมเป็นทุกข์และมันจุกหัวใจ
จุกมากกว่า
เราเลยหวังดีคิดช่วยทุกคนขอแค่ทุกคนมาเป็นเพื่อนกับเราแล้วเราจะซ่อมแซมบ้านท่านให้
ส่งมาเดี๋ยวแจ็คลุยต่อให้ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อหญิงมุกหญิงมุกโกหกเชื่อถือไม่ได้ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อหญิงมุกหญิงมุกโกหกเชื่อถือไม่ได้
หญิงมุกคนใหม่วันนี้มาดีอยากช่วยเพื่อนจริงๆไม่คิดหลอกใครแล้ว
หญิงมุกคนใหม่วันนี้มาดีอยากช่วยเพื่อนจริงๆไม่คิดหลอกใครแล้ว
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อหญิงมุกหญิงมุกโกหกเชื่อถือไม่ได้
ไม่จริงไม่จริงเชื่อหญิงแม่เหอะหญิงแม่ของเราไม่โม้ไม่โม้
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อหญิงมุกหญิงมุกโกหกเชื่อถือไม่ได้ พอดีไหมพอเถอะพอละพอละเดี๋ยวอยากพอนะแต่ร่างกายมันยังมันอยู่เลย
หาดูสิคะลูกขาแม่อุตส่าห์ทำถึงขนาดนี้แล้วแต่ก็ยังไม่มีใครเชื่อใจพวกเราอีกแล้วจะให้แม่ทำเยี่ยงไรแม่ไม่ไหวแล้วไม่ทนไม่ไหว
ช้าก่อนช้าก่อนโยมหญิงมุกอย่าเพิ่งใจร้อนใจเย็นใจเย็นฟังอาตมาก่อนและพวกเราจะช่วยแถลงไข
คือเนนปันพูดธรรมดาก็ได้มั้งไม่ต้องแรปตามเขาหรอก
ก็ได้จ้าโยมหญิงมุกครับโยมต้องยอมรับนะว่านี่เป็นผลกรรมที่โยมเคยหลอกคนอื่นเอาไว้จนไม่มีใครกล้าเชื่อใจโยมอีกแล้ว
ดิฉันก็เข้าใจแหละค่ะแต่ว่าคราวนี้ดิฉันไม่ได้คิดจะหลอกใครจริงๆนะคะดิฉันอยากจะเป็นเพื่อนกับทุกคนจริงๆอ่ะ
ทำไมอยู่ดีๆโยมหญิงมุกถึงได้อยากเป็นเพื่อนกับทุกคนที่นี่ล่ะครับ
อันนี้ผมรู้ครับ
เอ๊ะเนนปันรู้ด้วยเหรอ
ครับ อาตมาเห็นท่าทีโยมหญิงมุกแปลกๆมาสักพักแล้วก็เลยลองไปค้นข่าวเกี่ยวกับโยมหญิงมุกในอินเทอร์เน็ตดูจนมาเจอข่าวนี้เข้า
ไฮโซสาวหญิงมุกถูกเพื่อนสนิทอย่างหญิงพลอยเข้ายึดกิจการบริษัทน้ำมันปาล์มทำให้กลุ่มธุรกิจของหญิงมุกต้องสูญเสียรายได้ไปหลายร้อยล้าน
โห ใช่แล้วหญิงพลอยน่ะเคยเป็นเพื่อนสนิทของฉันใครเลยจะรู้ว่าหญิงพลอยจะเป็นเพื่อนกินที่หวังแต่ผลประโยชน์มายึดบริษัทฉันไปได้
ส่วนเพื่อนๆไฮโซคนอื่นของหญิงแม่ก็มีแต่เพื่อนทางธุรกิจไม่ค่อยมีเพื่อนที่สนิทกันจริงๆเหมือนคนที่บ้านคลองพุทธนี่เลยครับที่นี่นะทุกคนเอาใจใส่ดูแลกันเป็นเพื่อนแท้กันจริงๆอ่ะหญิงแม่ก็เลยอยากเป็นเพื่อนกับทุกคนที่นี่บ้าง
เข้าใจแล้วครับถ้าโยมหญิงมุกอยากจะเป็นเพื่อนกับคนที่นี่จริงๆอาตมาว่าโยมหญิงมุกก็น่าจะเลิกเป็นเพื่อนที่หวังสิ่งตอบแทนก่อนนะครับ
เอ๋หวังสิ่งตอบแทนอะไรคะดิฉันไม่ได้หวังอะไรจากใครนี่นา
ก็หวังให้คนอื่นมาเป็นเพื่อนไงครับที่โยมหญิงมุกทำดีให้คนอื่นตอนนี้ก็เพราะหวังให้เขายกโทษให้เรื่องเก่าๆหวังให้เขามาเป็นเพื่อนด้วยพอเขาไม่ยอมยกโทษไม่ยอมมาเป็นเพื่อนโยมหญิงมุกก็เป็นทุกข์
แต่ถ้าโยมหญิงมุกทำดีจากใจจริงช่วยเหลือคนอื่นๆโดยไม่หวังอะไรทั้งสิ้นเมื่อไม่หวังก็ไม่ต้องผิดหวังไม่ต้องเป็นทุกข์แถมยังเป็นสุขจากการช่วยเหลือคนอื่นอีก
และเมื่อทุกคนเห็นความตั้งใจจริงของโยมหญิงมุกแล้วทุกคนก็จะรับโยมเป็นเพื่อนเองแหละครับ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะเนทีเนนปัน
เจริญพร
นี่นะ ช่วยกันคนละไม้
เร็วหน่อยเร็วหน่อย
สองขา
อีกนิดนึงหวังเช้ามาให้
ไงนี่พวกลือมาทำอะไรกันเนี่ยว่าไม่ได้ขอลือมาช่วยนะว่าไม่จะไปพวกเร็วกลับลื่นหรอก
ไม่เป็นไรยังไงฉันก็ทำให้ทุกคนอยู่แล้ว ตรงนี้อีกนิดหนึ่ง
เฮ้ยเจ้าซิงไปไหนเนี่ยเอาเจ้าซิงของฉันคืนมาแน่ เอาไปแล้ว เจ้าซิงของฉันว้าว
บอลเลย
จ้ะ ตรงนี้อีกนิดหนึ่ง
นี่มาอะไรกันเนี่ยมาตามเข้ามาสักทีเถอะ
หยุดนะเจ้าหัวขโมยเอาไปจับสิ
หยุดเดี๋ยวนี้
ยามาดะมาที่นี่ได้ไงเนี่ย
อ๋อ